สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะทุกคน ซีรีส์การพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกนะทุกคนเป็นรอบคัดเลือกนะครับ ตอนนี้เราก็ดำเนินการแข่งขันมาแมตช์ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะทุกคน ก็ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วนะครับ ก็กลับไปดูได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้มุมขวามือนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะ เราครับเปิดบ้านพบกับเกาหลีใต้นะ ไม่ใช่แมตช์ที่ง่ายนะครับทุกคนเกาหลีใต้เนี่ยไอ้ครั้งที่แล้วเราไปเยือนเขานะครับ ก็เราก็เหมือนจะเก็บแต้มออกมาได้นะ เหมือนจะเสมอนะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะเป็น อี พี หนึ่งเลยนะ มาดูครับว่า อี พี นี้เราจะเก็บสามแต้มจากเกาหลีใต้ได้ไหม ไปครับเดี๋ยวเราไปจัดนักเตะกันก่อนเลย มาดูกันครับว่าใครฟิตบ้างวันนี้ โอ้โห โหทำไมหัวตกกันขนาดนั้นล่ะ ป้าตายครับวันนี้เราจะขาดสุพนัทนะทุกคน โอ้โหผมจะใช้ใครอ่ะ เจริญศักดิ์เหรอ โอเคผมใช้เจริญศักดิ์ก็ได้ ทิติพันธ์ไม่ฟิตครับ ผมจะใช้เบนเดวิสลงมาแทน วีระเทพไม่ฟิตครับ ผมจะใช้ทางด้านพีระดลแล้วกัน เล่นได้เหมือนกัน เนาะ แล้วก็เอเลียสดอลเลาะไม่ฟิตครับ ผมจะใช้ทางด้านดูเกิลลงมาแทน โอเค วันนี้สุภชัยฟิตครับ แต่ผมต้องการแบบพลิกแล้วยิงอ่ะ ผมขอใช้จูดแล้วกันเนาะ ขอแล้วกันเกมเนี้ย จูดมา ไปครับ มาครับวันนี้ เราเปิดบ้านครับ
Oh, what a lovely, lovely day.
ที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ต้อนรับการมา เยือนของเกาหลีใต้นะทุกคน
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
โอ้โห เป็นเกม ที่หนักครับสำหรับเราเลยนะเกมเนี้ย
They've been talking about this one for a while and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
โอ้โหไม่ ไม่แพ้ก็พอนะทุกคน ถือว่าเป็นโบนัสของเราเลยนะ
You should have seen the
ถ้าไม่แพ้เนี่ย
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ถ้าชนะนี่ โบนัสสุดๆนะ บวกบวก บวกไปเลยนะ
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
มาครับเดี๋ยวเราไปร้อง เพลงชาติกันก่อนนะทุกคน
And uh,
มาครับเสร็จสิ้นพิธีการแล้วทุกคน โอ้โห วันนี้เราเตะกลางวันด้วย นะไปครับ
According to what we've been told, this is how it looks. It's a four three three.
นะครับ เกมเริ่มครับ
Well, one of the attacking advantages in this setup, Peter, is the impact that can be made between
โอ้โหเราได้เคลียร์ก่อนเลย ครับ มาที่ดู เกิล โอ้โหแล้ว ดูครับเขาเพจเราโอ้โหเขาเพจเราเลยครับ
fullbacks and the attacking wide players.
โอ้โหแล้ว ซอนฮึงมิน โอ้โหเขาเพจเรานะ
These combinations, when worked well, can be a real handful for any opposition.
ทุกคน แล้วมา เลยครับซอนฮึงมินเปิดไปติดดู เกิลครับ
And we're likely to witness that again.
โอ้ดูครับทุกคน โอ้โหเขาเพจนะทุก
You often see the wide man drift inside to allow the fullback to make the run out wide,
คน ใจเย็นๆ นะ เพิ่งเริ่ม เกมเองพี่รีบเพจไปไหนล่ะพี่
and it can just throw the opposition off kilter.
ชนาทิพย์ครับ
Things have got underway here pretty promptly.
ออกมา ให้กับสุภโชคครับ
Jim, who do you pick out as the telling individual today?
ไป เราเอ็นแล้วครับธีราทร
He's the shining light.
มาที่จูดแล้ว จูดยิงเลยครับ
Big shot! A real chance and a real let-off.
โอ้เพจดีนักเป็นไง ล่ะ
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
เพจดีนัก เจอแกะเป็นไง โอ้เดี๋ยวยิงไม่ตรง กรอบครับลูกนี้ โอ้สวยมากนะโอ้เดี๋ยวยิงออกเฉยเลยครับโอ้เสียดายว่ะทุกคน
Songkrasin spreads it towards the left.
แล้วยังไง ยังไงครับ โอ้โห ไปแล้วครับ
It is played.
ศูนย์ซับศูนย์ซับกดด้วยขวาเลยครับ
Has a pop!
โอ้โห ติดบล็อกนะทุกคน
Cleared away.
แล้วเกาหลีเขาจะสวน ครับ
And it's played forward.
โอ้โหไม่ให้หายใจเลยมั้งเนี่ย โอ้โห เขาสวนเราเลยครับ
Son Heung-min
ซอนฮึงมินเปิดออกขวามาเลยครับ
goes long.
มาที่ลีคังอิน
Lee Kang-in.
ลีคังอิน โอ้โห ผิวมากแล้วลีคังอินเปิดครับ โอ้โห แล้ว เขายิงโอ้โห
And the shot!
เกือบโดน
And that's caused a worry or two.
โอ้ โหทำไมเกาหลีดุจัง
Uh, that's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
โอ้โหพอเขาตัดเราได้ปุ๊บเขาสวนเราทันทีเลยนะทุกคน โอ้โห ถ้าตรงกรอบนี่สวยเลยนะ ยิงเข้าอ่ะ สุภโชคยังเก็บได้อยู่ ชาทิพย์จ่ายเข้ามาให้กับศูนย์ซับครับ
Davis.
เดวิสออกมา มิเคลสัน โอ้แล้วเจริญศักดิ์
And he heaves it forward.
ยังแย่ไม่ได้เฉยเลยครับ ชาทิพย์เล่นกับเทียทอนครับ
Sprayed out wide.
สุภโชค สุภโชคพลิกพลิกแล้วยิงครับ
Has a shot!
ศูนย์ซับ
Same again, same outcome.
เนี่ยผมต้องการแบบนี้แหละ เพราะว่า
Thailand really are in the ascendancy here, and they know they have to register while that's the case.
ศูนย์ ซับสู้กองหลังของเกาหลีใต้ ได้นะทุกคน สามารถพิงได้ครับดูครับ เนี่ย โอ้โห เอาไม่อยู่นะ แล้วเราได้มุมด้วยครับ แล้วเทียทรจะเปิดเข้าไปนะ เอาเทียทรเปิดเข้าไปแล้วชนาทิพย์จะขึ้นโขกแต่ตัวอยู่กระจึงนึงฮะ ลีคังอินแล้วนี่ครับ โอ้โห เดวิดเยี่ยมครับ ลูกนี้ แล้วสวนเลยครับเจริญศักดิ์ออกมาให้ครับ โอ้แล้วมาถึงสุภโชคซัดด้วยขวาครับ โอ้โหหลุดกรอบ
Great effort, beautifully taken.
โอ้ผมพากไม่ทันนะทุกคน
Yeah, the shot was enabled, Peter, due to such smart control and technique.
โอ้โห ครับเจริญศักดิ์จ่ายให้กับจูดครับ แล้วจูดให้กับสุภโชคยิงครับ มันหลุดกรอบนะ ลูกนี้ โอ้แล้วเกาหลีขึ้นมาโอ้โห
Goals at this stage, but certainly not devoid of action.
ที่ ชนาทิพย์โอ้โหยังช่วยกัน
It is nil-nil here at half-time.
ได้ดีครับทุกคน แล้วสุภโชคเห็นแล้วครับสุภ โชคเห็น
So we're just settling back into this second half.
จูด แล้วเจริญศักดิ์เล่นกับจูดครับแล้วเจริญศักดิ์ แล้วจูดจ่ายมาให้กับสุภโชคยิงโอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตู
Thailand clearly have been the better. Oh, that's a terrific save from the keeper.
ครับลูกนี้
Oh, that's a sparkling save.
โอ้โหโอกาส
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
โอกาสของเราเลยครับลูก นี้ดูครับโอ้โหแล้วเขาไปหยุดแล้วโอ้โหยิงไปติดเซฟครับ โอ้ยังไม่ได้ครับ โอ้เสียดายนะ แล้วธีราทรจะเป็น คนเปิดเข้าไปครับ
Final checks on the touchline. A change about to occur.
ธีราทรเปิดเข้าไปแล้วเจริญศักดิ์ขึ้นครับไม่ถึงนะ
Tries to get it clear.
แล้วเขาเก็บได้อีกแล้วครับ
And what I like is that he doesn't hold back.
ชนาทิพย์
He's got that who dares wins mentality, and
ชนาทิพ ย์เลเดวิส แล้วถึงธีราทรซัดเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์
he really goes for it. He can win style.
โอ้ โหแล้วธีราทรเติมขึ้นมาครับโอ้โหเอาแล้วครับทีมชาติไทยขึ้นนำเกาหลีครับโอ้โห
Oh, high quality goal, lovely first touch, sumptuous second.
มันเป็นไปได้วะทุกคน โอ้โห สุดๆครับลูกนี้ โอ้โห ธีราทรยังต้องเติมขึ้นมายิงครับทุกคน โอ้ดูครับ โอ้เดี๋ยวคิดว่าลูกนี้จะไม่ได้แล้วนะแล้วซัดด้วยซ้ายเลยครับธีราทรโอ้โหสวยด้วยครับ เอาแล้วครับเกาหลีผมว่าเขาเล็งใส่เราแน่ๆครับเขาโดนนำแล้วอ่ะ โอ้ย ดีแล้วโอ้โหโจนาธานโจนาธา น
That is some very intelligent play from...
โอ้โห เสียบโอ้
Oh, that's a foul, and the whistle's gone.
โหฟาว ครับ
And he is going into that little black book.
แล้วธีรดล โดนเหลืองครับลูกนี้ โอ้โห ดูเก้าก็บอกจังหวะนั้นจานไม่ให้มั่งอ่ะ โอ้โห จังหวะที่เขาเสียบอ่ะ จานไม่ให้ทีมผมมั่งล่ะอย่างนี้เลยครับเอาครับฟรีคิก ลีคังอินอยู่นะ
Lee Kang-in!
ยิงแล้วครับ เข้ามือปฏิวัติครับโอ้ โห
Denied by a...
แล้วดักได้อีกแล้วครับโอ้โหเนี่ยธีรทรดักได้อีกแล้วครับ แล้วธีรทร
South Korea need to give it everything they have,
ให้กับจูดสุนทรัพย์ออกมาที่สุพนัทสุพนัทลงมาแล้วครับ
kitchen sink included.
แหมก็ต้องใช้ครับสุพนัท ออกมา
What a ball this has turned out to be.
แล้ว พลิกได้ไหม สุนทรัพย์ยิงโอ้โหหลุดกรอบไม่
He's had a shot!
ได้ลูกที่สองโอ้
The whistle has gone and it is all over.
โหแต่จบเกมครับโอ้โห เราทำได้นะทุกคน
Thailand win it by the only goal. Result, no question, the most important thing, however it came.
เราเอา แต้มจากเกาหลีใต้มาได้ครับโอ้ โห
Final score, one nil. Yeah, it was never a match that was going to blow us all away, Peter, but I felt the team did a lot right, especially.
เราทำได้ครับโอ้โหเดี๋ยว เราไปดูเกมถัดไป กันครับ มาดูผลการแข่งขันกันครับเกาหลีเหนือครับเสมอกับอินเดียไป ศูนย์ศูนย์ นะเลบานอนครับแพ้ออสเตรเลียเป็น หนึ่งสี่ เลยครับอิรักครับเสมอกับมาเลเซีย ศูนย์ศูนย์ นะทุกคนจีนก็เสมอกับอินโดนีเซีย สองประตูต่อสองครับ คูเวตแพ้กาตาร์ไป หนึ่งสาม โอ้โห กาตาร์กลับมาชนะแล้วนะครับ ยู เอ อี ครับเสมอกับอิหร่านไป ศูนย์ศูนย์ นะ โอมานแพ้เกาหลีใต้ไป สองประตูต่อสี่เลยครับ ซาอุครับชนะอุซเบย์ไป สี่ศูนย์ เลยส่วนจอร์แดนครับเสมอกับเวียดนามนะ หนึ่งหนึ่ง มาดูครับเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ตอนนี้ครับเราขึ้นมาอยู่ที่สามนะทุกคนแล้วก็เกาหลีใต้ตกไปอยู่ที่สี่ครับ โอ้โห ถือว่าเราฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะ มาดูครับเกมถัดไปเจอกับใคร เกมถัดไปครับเราออกไปเยือนอินโดนีเซียนะทุกคน อื้อหือ แล้วอินโดนีเซียเขาแมตช์สองแมตช์ที่ผ่านมานี่เขาฟอร์มดีด้วยนะทุกคนเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ โอ้โห มาเขายังไม่แพ้ใครเลยครับ มาครับเดี๋ยวเราไปจัดตัวนักเตะกันก่อนนะทุกคน มาดูครับใครเป็นยังไงบ้าง โอ้โห แล้ววันนี้นักเตะเราฟิตกันหมดเลยนะทุกคน แต่ที่พีคก็คือ โจนาธานเราเจ็บนะ อื้อหือ ไปเจ็บตั้งแต่ตอนไหนวะนะ แล้วเจ็บหนึ่งสัปดาห์ครับ โอ้โห ผมใช้สุภชัยแล้วกันเกมนี้ โอเค เราใช้ชุดนี้เลย ไปฟาดกับอินโดนีเซียกัน มาครับ แล้วผมจะใส่ชุดนี้แหละ มาครับวันนี้ เราออก
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
มาเยือน ทางด้านอินโดนีเซียนะครับทุกคน โอ้โห มา
There is uh, barely a cloud evident.
มันอาจจะเป็นเกมที่ยากก็ได้ นะทุกคน
The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
แต่ว่า เกาหลีใต้เราก็ชนะมาแล้วนะ เออ แค่นั้น แหละ โอ้โห มาครับไม่ใช่เกมง่ายแน่นอนนะ เรามา เยือน เขา
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
แล้วอินโดนีเซียนี่ ที่ ผ่านๆมานี่ ยังไม่แพ้นะผม เห็นนะ
The teams I know are pumped for this.
ชนะ มั่งเสมอมั่ง ล่าสุดเขาชนะ
They are fantastic scenes in the stands.
เกาหลีใต้ไป สามศูนย์เลยนะ
There is a great sense of drama here, a great sense of uh, excitement.
โอ้โห โหดมากครับ เอาครับ จับไม้จับมือกันครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ
Jim, how are you reading the formation? Well, a system promoted by the rise of total football, Peter.
เราเกม เริ่มครับอินโดนีเซียได้เคลียร์ ก่อนเลยครับทุกคน
The wider players in the front.
ออกมาให้กับชนาธิปครับ ออก ซ้ายมาเลยครับที่ธีร
And already we're underway here.
ทร ธีรทรเล่นกับสุภโชคครับ สุภโชคเล่นกับสุภชัย สุภชัยบังไว้ก่อนครับ มันแน่นครับ แล้วมิเคลสันเปิดเข้ามาแล้วสุภชัยครับ โอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับ
Goal!
นี่แหละครับ โอ้โห สุภชัยครับ นับ หนึ่งครับทีมชาติไทย
Great header, made it look easy. Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved.
โอ้โหเงียบเลยฮะสนาม คิดว่าไม่มีคนนะเนี่ย
He gave it everything he had.
โอ้แล้วกองเชียร์เราเอาแล้วครับ โอ้แล้วนำนำเร็วด้วยครับเกมนี้ ดูครับ โอ้เนี่ยสุภชัยบังได้ดีครับ แล้วไหลออกมาให้กับ มิเคลสันเปิดโขกเข้าไปครับ หนึ่งศูนย์เลย โอ้โห นำเร็วด้วยนะทุกคน โอ้โหเทคนเดียวครับโล่งๆนะตรงเนี้ย ดูเก้าครับโอ้พลิกเอาเลยครับ ธีราทรชนาทิพย์
Songkrasin.
ชนาทิพย์ให้กับสุพนัทครับมาที่สุภชัย
Thailand are enjoying a good spell right now and leading.
สุภชัยมาให้กับสุภโชค สุภโชคออกมาให้กับธีราทรแล้วธีราทร เปิดเข้าไปแบบนี้ก็โขกดีครับโอ้โหแล้วโขกดีครับโอ้โหสองศูนย์ไปเลยครับโอ้โห
Has a look. Oh, taken with style!
เกมนี้สุภชัย
And already they're looking to run away with it.
สุดๆครับ
He was so alert to the possibilities there.
โอ้โหแล้วอินโดนีเซียเขา
Great stuff.
ปิดสุภ ชัยไม่อยู่จริงๆครับดูครับลูกแรกมันชนคานลูกที่สอง
Uh, look, there's only one player who merits all the praise for that.
โอ้โห
Not only did he finish it, but his instincts for being where he was.
เรียบร้อยครับ สองศูนย์ครับ
Absolutely top-notch.
เกมนี้
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ลุ้นแฮตทริกแล้วครับแบบนี้สุภชัย
Cushion. Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and, and totally kill this off?
แล้วชนาทิพย์เก็บได้ ชนาทิพย์ดีดเข้ามาให้กับสุพนัทเล่นกับสุภชัย ออกมาที่สุภโชคสุภโชคเห็นสุพนัท วิ่งขึ้นมาแล้วสุพนัทยิงครับโอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูครับ
Right through the middle. Happen. There's a few who could follow that example.
สุภโชค สุภโชคให้กับสุภชัยสุภชัยพิงบอลได้อีกแล้วครับสุภชัย สุภชัยเล่นกับสุพนัท สุพนัทเห็นสุภชัยเล่นกันหนึ่งสองแล้วสุภชัยให้กับสุ พนัทอีกแล้วครับ
It's found its way to him.
แล้วมาที่มิเค ซันแล้วมิเคซันเปิดเข้ามาให้กับสุภชัยแล้ว
Played out to the flank. Here's the delivery.
สุภโชคสุภโชคเก็บได้สุภโชคเล่นกับสุพนัทครับสุพนัทเล่นกับสุภโชคสุภโชคเล่นกับสุพนัทสุพนัทเล่นกับสุภชัยแล้วสุภชัยยิงครับ
It's one! Oh, and with that, the half-time whistle goes.
สามสุกันอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับโอ้
Fantastic excitement towards the end of the half there, and a last-minute chance that really should have been.
ไปครับเดี๋ยวเราไปดู ครึ่งหลังกันเลย ไปแล้วครับ
Songkrasin.
โอเค
Thailand are two up.
แล้วสุภชัยโดนเตะครับโอ้โหจาน
Little doubt, that is a foul.
เหลืองไหม ไม่เหลืองเหรอ โอ้แล้ว โอ้แค่เตือนครับ
Player's body language here is a bit grim. It is not looking great at all.
แล้วสุภชัยเราเจ็บหรือเปล่าครับ โอ้โหฟอร์มกำลังดีเลยนะทุกคน โอ้โห เจ็บหรือเปล่าครับสุภชัย โอ้แล้วปฐมพยาบาลอยู่ฮะตอนนี้ สุพนัทแล้วทิติพันธ์โอ้โหเรียบร้อยครับ
And a shot! And more and more and more!
โอ้โหสามศูนย์ไปเลยครับลูกนี้
And the lead is extended still further.
โอ้โหฟอร์มเราดีจัดเลยครับ ดูครับธีราทรเล่นง่ายๆ ครับ
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal.
โอ้สิบคนเรา ยิงเขาได้นะ
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was.
ครับโอ้โหทิติ พันธ์ครับ ไปยืน แทนสุภ
It took the defence out of the equation for that split moment, and the damage Was all done.
ชัยครับลูกนี้ แล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับ สามศูนย์ครับ ดัก ได้แล้วครับธิติพันธ์
Great strength, too strong for his opponent.
โอ้นี่เล่นกันดีมากครับ แล้วโอ้โห หลุดครับแบบนี้
Helps available out wide.
สุพนัท
Gets the better of his man.
สุพนัทโอ้โหไม่เข้าครับ
Chance! It goes to show he is human after all.
โอ้ หลอกยิง เสาแรกเลยนะทุกคนลูก เนี้ย
I think he still deserves full marks for
โอ้โหดูครับธิติ พันธ์
making his way through. It was a, it was a cracking run.
ยกมา ได้เฉยเลยครับ
Time for a change in personnel.
โอ้ยังไม่ได้ลูกที่สี่ครับ ทีมชาติไทยแล้วเปลี่ยนชนะทิพย์ออกครับแล้วเอาวรชิตลงมาแทนนะ
It could be in here.
แล้ว เขายิงครับโอ้โห
And the finish! No mistake!
เอาแล้วครับเขาไล่ขึ้นมาแล้วครับหนึ่ง สามนะ
And they are right back within touch!
โอ้ โห
Oh, beautifully dispatched.
เราพลาดนะทุกคนลูกนี้
There was no reaching that.
ดูครับเขาเล่น แค่ สามจังหวะ
Yeah, tempted and teased the keeper into thinking he could get to it, but it just eased away to catch the inside of the post.
เท่านั้น นะ โอ้โหแล้ว เข้าเลยครับ โอ้ แล้วสนามแทบแตกฮะลูกเนี้ย พระ โชค
Talk about singling someone out.
สุภโชค สุภโชค
Yeah, and if they're going to try and stop him in this fashion, Peter, um, they're going to really test the referee's patience here.
โอ้โหยังบังได้ ดีครับ เฮีย ทอนเล่นกับสุพนัท สุภชัยสุภชัยพลิกยิงครับ แม่เบาไปครับ
Goes for goal!
โอเค
He should have put that one away.
มันยังเบาไปนะ
He'll be fuming with himself for not converting.
วรชิต
He could have killed it off.
แล้วโอ้โห สุพนัทครับโอ้โหติดเซฟ
Oh, what a ball! He's gone for it! And no, he couldn't find the finish.
โอ้แล้ว บวกลูกที่สี่ไม่ได้นะทุกคนลูกนี้ โอ้โหเสียดายอ่ะ โอ้โหหลุดเลยครับดูครับ โอ้โห โอ้โหไปติดเซฟครับ โอ้โห มาครับแล้ว เป็น ลูกเตะมุมของเรา
So, time for changes on both sides, actually.
นะ สุพนัท เปิดเข้าไปเลยแล้วเข้ามือผู้รักษาประตูเขาเลยครับ
That'll go straight through to the...
แล้ว
Oh, good interception.
ยังได้อยู่ครับแล้วจบเก
And there goes the final whistle.
มโอเคครับโอ้โหเป็นสามแต้มของ เรานะ
Thailand come away with the win. A job really well done in all departments.
โอ้โห ชนะไปได้ครับ
A
ไปครับเดี๋ยว ไปดูเกมถัดไปกันเลยครับ
real sum of the parts team effort. Well, after all of that...
มาดูผลการแข่งขันกันครับออสเตรเลียนะชนะเกาหลีเหนือไป หนึ่งศูนย์ ครับ มาเลเซียชนะเลบานอนไป สองศูนย์ นะเกาหลีใต้ก็ชนะอิรักไปครับ หนึ่งศูนย์ จีนครับชนะ ยู เอ อี ไป สี่ศูนย์ เลยครับโอ้โห ญี่ปุ่นครับโอ้โห แพ้คูเวตไปหนึ่งประตูต่อสี่เลยนะทุกคนโอ้โห กาตาร์ครับชนะอิหร่านนะ หนึ่งศูนย์ อุซเบย์ครับแพ้โอมานไป หนึ่งสาม เลยครับเวียดนามครับก็พ่ายให้กับซาอุไปหนึ่งประตูต่อสามเหมือนกันครับอินเดียก็แพ้จอร์แดนไปครับ หนึ่งสาม นะ มาดูครับ ตอนนี้อันดับก็อยู่ที่สามนะเรา ถือว่ายังสูสีอยู่ครับ เกาะกลุ่ม หนึ่งถึงสี่ ไว้นะทุกคน โอ้โห เราจะได้ไปได้แบบอัตโนมัติเลยนะ ไปครับไปดูครับว่าถัดไปเจอกับใครนะ แมตช์ถัดไปครับเราเปิดบ้านพบกับจีนนะทุกคน โอ้โห ถือว่า ก็หนักอยู่ครับทุกคน มันหนักทุกเกมอยู่แล้วครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปจัดตัวนักเตะกันครับ โอ้วันนี้สุพนัทครับ ไม่ฟิตครับ ผมจะใช้เจริญศักดิ์แล้วกัน แล้วดูครับสุประชัยเราเจ็บครับ ห้าวันครับ เราจะใช้ธีรศักดิ์ไหมเกมนี้ แล้วผมลองใช้ธีรศักดิ์ไหมเออผมลองใช้ธีรศักดิ์ดีกว่าวะแล้วก็เอาวรชิตนะ มาแทนทิติพันธ์ไหมนี่ครับ ใช้วรชิตแทนทิติพันธ์เลยดีกว่า สุพนันท์ครับ สุพนันท์ก็ฟิตนะ เอาไว้ก่อนนะ มาครับ วันนี้เรา
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
เปิดราชมังคลากีฬา สถานนะ ต้อนรับการเยือน ของจีน ครับทุกคน
Conditions are absolutely splendid and
ครับ สามแต้ม เท่านั้นครับเกมนี้
the folk of this town have come out in their droves for this match. Why wouldn't they?
ถ้าเราเก็บสาม แต้มได้อีกเราจะ อี พี นี้เราจะเก็บได้เก้าแต้มเต็มเลยนะทุกคน
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
โอ้โห โหดมากเลย นะ
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
มาครับเดี๋ยวเรา ไป ร้องเพลง ชาติกันก่อนนะ
Coaches have carried thousands of away supporters here too.
เอาครับเสร็จแล้วทุกคนจับไม้จับมือกันก่อนนะ โอ้โหไปครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ
Thailand have chosen to go four three three. Jim, how do you see it?
เอาครับ เกมเริ่ม
Yeah, Peter, you can look at this formation one minute and think
ครับเอาแล้ว เกมเริ่มแล้วเอเลียสครับ
that it is four three three, and the next time
มาให้กับมิเคลสัน
you check, it'll be four five one.
มิเคล สันอือ หือ
And it's all to do with whether you've got the ball or not, and the wider attacking players being asked to apply
ใจติดแต่ เก็บได้ครับมิเคล สัน เอเลียส มาที่วีระเทพครับ ออกมาให้กับ
defensive discipline too.
ธีราทรเลย
When it does turn to a five across midfield, then the shape of this team takes on a much tidier,
ชนาทิพย์ครับ สุภโชค ชนาทิพย์ เห็นแล้วแล้วธีรศักดิ์ธีรศักดิ์ยิงเลยครับโอ้โห
compact. Goes for goal! They've scored!
หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหกองหน้าเราสามารถยิงได้ทุกตัวครับ
Oh, beautifully dispatched. There was no reaching that.
คมๆ ทั้งนั้นนะ
Now that's what I call finishing, right in the corner.
โอ้แล้วลูกนี้ สวยจัดครับ ธีรศักดิ์
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time waiting for result.
โอ้นำเร็วอีกแล้วครับเรา
That's a cracking goal.
ดูครับธีรทรจ่ายเข้ามาครับแล้วชนาทิพย์ครับจ่ายไปให้กับธีรศักดิ์พลิกแล้วยิงเลยครับโอ้โห ออกซ้ายมาครับ
Thailand are seeing a lot of the ball and have a one nil lead to show for it.
มาแล้วครับมิเคลสัน ดักได้ครับ โอเคแล้ว โอ้ แล้ว จ่ายพลาดครับเอเลียส
Well, that's not going to make it. He's in!
แล้วยิงโอ้เกือบโดนครับ
Oh, shooting chance! Decent strike, kept it fizzing low.
พลาดอีกแล้วครับ
Well, crucially, he ensured that the shot was kept low, and it nearly, nearly came off.
โอ้ เอเลียสไปจ่ายพลาดนะ ทุกคน เกือบโดนอีก แล้วครับดูครับโอ้เดี๋ยวนะเขายังไม่ตรงอ่ะถ้าตรงนี้เรียบร้อยเลยนะยังยังไงครับเอาแล้ว เฮ้ยแล้วจีนจีนเขายิงครับโอ้โหติดมิเคลสันครับโอ้โหยังจิ้มออกมาได้ครับโอ้โหเกือบโดน
Has a shot! This could fall anywhere! Lee really...
ออกมา ชนะทิพย์ออก
Thailand are in control here on the break of half-time.
มาให้กับธีราทร ธีราทรจ่าย ลอดขามาให้กับสุภโชค
Played back in.
แล้วโอ้โหจะ
It's anyone's ball.
พลิกนะ แล้วฟาว ครับโอ้ย
Thailand have a free kick.
เอาแล้วครับ ถ่ายด้วยฟรีคิกนะ
Well, it was deliberate, it was cynical, and
โอ้ทุกคนผมยิงฟรีคิกไม่เป็นนะ
you have to understand the frustration of, of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
โอ้โหดูครับ เนี่ยจะง้างแล้วผมจะง้างยิงแล้วนะ มาจิ้มไว้ก่อน ผมจะง้างยิงแล้วเมื่อกี้
So what can they conjure from this one?
แล้วธีราทร ครับจะเป็นคนยิงนะผมยิงไม่เป็นนะทุกคน
Thailand looking to widen the gap even further here.
แล้ว ยิงก็โอ้โหติดครับ ติดกำแพงครับแล้ว
Songkrasin set up one goal so far.
ไทยเก็บได้ ต่อเนื่องเลยครับ มิเคลสัน
Gorgeous control there.
มิเคลสันเปิดไป ด้วยซ้าย
Whipped in. That intervention was very necessary.
เข้ามือไหมออกเขามองออกมาครับ แล้วหมดครึ่งแรก ไปครับโอ้เรานำ
It is half-time.
อยู่ครับหนึ่งศูนย์
And there we are, off they go for half-time. The breakthrough did indeed come in the first half.
โอ้เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันครับ ครับ ครับมาอีกแล้วครับจีน
Browning.
โอ้โห เอาขึ้นมา แล้วเขา เปิดโอ้
Well, that's a case of crossing his hope, and
โหเคลียร์ ออกไปได้ครับเอเลีย ส
unless they provide some more options, it'll be more of this then.
แล้ว วีระเทพไปเล่นอย่างนั้นครับวีระเทพแล้ว
Has a hit!
โดนครับ
He has done it!
โอ้เขาตีเสมอได้ครับ โอ้ผมกดให้เขาผมกดให้วีระเทพ
Oh, what a cracking goal, but a cracking touch as well.
เคลียร์แล้วนะ แต่วีระเทพ ไม่ยอมเคลียร์ให้ผม นะทุกคน
That's what made it for me.
โอ้โห โดนครับ
That's brilliant play all round.
โอ้โห ดูครับ เนี่ยโอ้โหเอเลียสไปสกัดออกมาได้ครับแล้ววีระเทพครับ โอ้โห ไม่ ไม่ยอมเคลียร์ออกไปครับแล้วเรียบร้อยเลยครับ เขาตีเสมอเราได้แล้วครับ มิเคลสันเปลี่ยนแกนออกมาครับให้กับ
Well, the crowd clearly like what they just saw.
สุภโชค เล่นได้สวยครับสุภโชค
Some real no-nonsense defending.
แล้วโอ้โห กระเด็นนะอย่างเงี้ย แล้วโอ้โหแล้วเขายิงโอ้โห
Big chance!
ปฏิ วัติครับ
And he's there to make a great save.
ยังเซฟได้อยู่ครับ
Oh, that's a sparkling save.
โอ้โหบอลไดเรกเขา
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
โหด มากนะทุกคนดูครับ โอ้โหสองคนเอาไม่อยู่ แล้ววางเป๊ะมากอะ ยังดีครับเรายังมีปฏิวัติช่วยไว้ได้นะ
Thailand can make their change now with uh, a break in play.
แต่เราเสีย เตะมุมครับ ก็เปิดเข้าไปแล้ว
Gets up to head it!
เปลี่ยนเอาเทียทอนออกไปแล้วครับ แล้วเอาสันติภาพ
That's a half-decent try.
ลงมานะ
Lee did give it a fair old crack, and he'll be encouraged to step up again.
ดูครับ โอ้โหเขา ได้ขึ้นโขกอีก แล้ว ไม่ดีนะครับ เราให้เขาอันนี้บ่อยๆไม่ดีครับ มาครับสันติภาพสัมผัสแรกครับ ธนาทิพย์
China, whose last result owes so much to the astuteness of their manager.
เห็นแล้ว ธีรศักดิ์ ธีรศักดิ์ซัดเลยครับโอ้โหคมมากครับลูกนี้
And the finish! Into the lead once more.
ทีมชาติไทย นำอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหโคตรคมครับธีรศักดิ์โอ้คมมากสุดๆอ่ะโอ้โหดูครับเดี๋ยวดูเลยครับเนี่ยชาทิพย์จ่ายมาสุภโชคจ่ายให้กับธีรศักดิ์ครับแล้วโอ้โหพึงขวาแล้วยิงเลยครับโอ้โหอย่างคมผมจัดๆเลยนะลูกเนี้ยโอ้โหสุดอะ
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
จะหมดเวลาแล้วครับ ทีมเขาเร่งใหญ่เลยฮะ เอาชาทิพย์เห็นสุภโชคครับแล้ว สุพนัทออกมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับจบครับแบบนี้โอ้
He's found his man. Hits one! Oh, taken with style.
แล้วสุพนัทชอบ
And that should do it!
ยิงอะไรแบบนี้ด้วยครับ
Within sight of the finish line.
เรียบร้อยครับ แบบนี้จบเลยครับจีนสามแต้มเป็นของเราแน่ๆครับแบบ นี้
Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
โอ้ ไม่ทัน แล้วเหรอครับ
Yeah, he was on.
ดูครับโอ้โหบอลแบบนี้ชอบครับดูครับธีรศักดิ์ทะลุช่องเข้ามาครับเรียบร้อยครับโอ้โหสวยจัดเลยอะตรงเนี้ยเน้นๆครับสุพนัท
Well, some fans are already on their way out,
เก็บได้ครับ ไทย
so that to me says everything, Peter.
โอ้แล้วจบเกมครับโอเคโอ้โหไปสาม แต้มของเรานะเกม
And there goes the final whistle.
นี้
Solid, if not especially fancy,
โอ้โห อี พีนี้เราเก็บเก้าแต้มเต็ม เลยครับทุกคนโอ้โห
always in control, they did enough to win it.
ไปครับเดี๋ยวไปดูแมตช์ถัดไป
Your reflections then, Jim?
กันครับเจอกับ ใครนะ
Yeah, looking back on
มาดูผลการแข่งขันกันครับจอร์แดนนะชนะออสเตรเลียไป สี่หนึ่ง เลยครับโอ้โหเกาหลีเหนือครับแพ้มาเลเซียนะ สองสี่ ครับเลบานอนครับแพ้เกาหลีใต้ไป ศูนย์หนึ่ง ครับอิรักครับแพ้อินโดนีเซียครับโอ้โห หนึ่งสาม โอ้โหอินโดนีเซียฟอร์มดีครับมาดูครับว่าคูเวตนะเสมอกับอุซเบย์ไป ศูนย์ศูนย์ ครับอิหร่านครับแพ้ญี่ปุ่นไปเลยครับศูนย์ประตูต่อสี่เลยครับโอ้โหกาตาร์ครับชนะ ยู เอ อี ไป ศูนย์สอง นะเวียดนามครับแพ้โอมานไป หนึ่งศูนย์ ครับซาอุครับแพ้อินเดียไป ศูนย์หนึ่ง ครับโอ้โห มาดูครับว่าแมตช์ถัดไปเจอใครนะ ตอนนี้ครับ เราขยับมาอยู่ที่สองแล้วครับทุกคน โอ้โห เอาแล้วครับโอ้ทีมชาติไทย ถือว่าทำได้เยี่ยมครับ ไปครับไปดูครับ แมตช์ถัดไปครับเราเปิดบ้านพบกับ ยู เอ อี ครับ โอ้โห แต่ถือว่าก็หนักนะทุกคน แต่ว่านักเตะเราตอนนี้มั่นใจสุดๆครับ โอ้โห มา อี พี นี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี หน้านะ อี พี หน้าเจอกันแน่นอนครับ ยู เอ อี ฮะ โอ้โห ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ